สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คูสู่คุณพบพอก็ช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจังไดเนาะฝืนไปค่ะผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็สู้ต่อจ้า มันก็ออกตาเลขดังเลขอันพี่น้องจ้าจักสิว่าจังไดเลขคือออกจังซี่จ้า จนว่าเจ้าก็บ่รับเด้อค่ะมุดขี้ดินแก่นเขาก็บ่รับพี่น้องบ่แม่นว่าเขาโครงการคนละครึ่งเด้จ้ะเขาบ่รับเลยค่ะบักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่พี่น้องจ๋าเอาสู่ต่อจ้ะจังได๋เฮาก็ต้องสู้เขาพี่น้องก็ย้อนว่ามักเนาะค่ะมักหลายบักเลขนี่ก็ได้จ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะก็เป็นตัวเลขพุ่นล่ะค่ะทางเจ๊หนองคายเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ปล่อยมาปรับโหลดจ้า เพิ่นส่งมาให้สาบานาเมื่อคืนนี่ก็เลยได้หยิบยกมาบอกเวเว เวเวสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เลขวิ่งเพิ่นหลุดจ้ะแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นเขาพี่น้องเขาบักหนึ่งหกหกหนึ่งเด้อค่ะ ก็ตามนั้นเด้อค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณเป็นคลิปแรกเพิ่นก็เดินดีอยู่จ้าแต่ว่าเลขวิ่งหลุดจ้ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป หรือผู้ใดเนาะค่ะอยากมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถเนาะค่ะสแกน คิว อาร์ Code นี่เด้อพี่น้องอยู่หน้าคลิปนี้เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนาจ้า สแกนทักทายมาได้ค่ะผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะค่ะเนาะก็สามารถทักทายมาได้จ้า สาวบ้านนั้นมีแต่ไลน์ส่วนตัวเด้อจ้ามีแต่ไลน์ส่วนตัวบ่มีไลน์กลุ่มจ้า เอาพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ไปไปเบิ่งตัวเลขจากเจ๊หนองคายในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนสิไปเบิ่ง งวดต่อไปสิเอาสถิติงวดเก่ามาให้เบิ่งพร้อมจ้ะเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้าเป็นสถิติงวดก่อนจ้ะทางเจ๊หนองคายเนาะค่ะเนาะกะเข้าของเพิ่นหนึ่งหก หกหนึ่งจ้ะ แต่ก็ตามหลักนี่ล่ะจ้ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยมาแล้วจ้ะก็เหมือนเดิมค่ะเก้าหางคือเก่าพี่น้องจ้ามักตัวใดจัดเด้อพี่น้องกะแต่ว่าหนึ่งหกหกหนึ่งงวดบางหันกะ เข้าโครงการคนละครึ่งดีพี่น้อง มันก็ออกตาเลขดังเนาะจ้ะ เอาพี่น้องไปเบิ่ง ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปพร้อมๆกันจ้าเนี่ยจ้าสาวนาได้คัดลอกใส่กระดาษให้แล้วเด้อในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด เจ๊หนองคายปล่อยมาเลขวิ่ง เจ็ดกับสองจ้า วิ่งฟันไปที่เจ็ดกับสอง จับคู่ให้มีสองสี่ สองห้า สองแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามสี่สามห้าสามแปดจ้า พี่น้องสังเกตดีๆมักชุดใดค่อยจัดเด้อค่ะไปหาจับฉลากกินแบ่งหรือว่าแคปหน้าจอไว้นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ แล้วก็เลขในตารางเนาะค่ะเลขในตารางเพิ่นเพิ่นให้มา แถวด้านบนมีหก มีสี่มีสอง แถวด้านล่างมีเจ็ดมีเก้ามีสามจ้ะ ค่ะบ่มักที่เพิ่นจับให้ก็สามารถเวียนเอาในตารางได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า มักกะจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายสาบนาวาให้จับตาดีๆค่ะ เลขเพิ่นเดินดีค่ะเจ๊หนองคายเป็นมักเฮ็ดบุญเนาะกะสิบุญหนุนนำละพี่น้องผู้ใดโศกผู้ใดมาน้ำเพิ่นกะสิแม่นโศกวาสนาสินสตาถือกัน สาบนากะบ่มาน้ำเพิ่นดอกพี่น้องจ้า กะย้อนบ่มักหลายค่ะ เอาค่ะบัดนี้สิเปรียบเทียบให้เบิ่งทั้งงวดเก่าทั้งงวดใหม่เนาะค่ะของเมาใหม่กับของเก่าเบิ่งเอา เนี่ยค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่เด้อค่ะเปรียบเทียบแคปหน้าจอ นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เบิ่งค่ะ อันนี้งวดใหม่จ้าอันนี้ฝั่งทางนี้งวดเก่าเด้อ สูตรหวยคำนวณเด้อพี่น้องทั้งเจเพิ่นก็ว่าเล่นให้มีสติเนาะจ้ะ อย่าเล่นเกินกำลังเจ้าของมักชุดใดค่อยจัด แต่ทางเจหนองคายเพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นก็ซื้อแต่เลขเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเลขไผจ้ะ เลขสูตรคำนวณเพิ่นแน่แล้วก็เลขฝันเพิ่นแน่จังซี่ล่ะจ้ะแต่เพิ่นก็สู้ขมานทุกงวดพี่น้องเพิ่นมีทุนเนาะ เพิ่นมีทรัพย์พอสิซื้อจ้ะ ตามนั้นจ้า อย่าลืมเด้อผู้ใดมีแนวทางค่ะอยากวางในช่อง ไอ ดีไลน์ส่วนตัวสาบานาได้ปักให้อยู่หน้าต้นคลิปเด้อค่ะในคลิปนี้ล่ะจะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว สามารถทักทายมาได้จ้า เพราะว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มา เลขผีบอกเลขบอกบุญหรือผู้ใดฝันแม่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 น ก็สามารถนำมาแบ่งปันได้จ้า สำหรับชมรมคนรักตัวเลข ก็เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดโชคผู้ใดหมานงวดนี้ก็ดีใจนำจ้าผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็สู้ต่อแต่ว่า สู้ต่อก็เบิ่งเงินในกระเป๋านำเด้อพี่น้องด้วยความเป็นห่วงเป็นใย การลงทุนมีความเสี่ยงสูง เล่นให้พอดีจ้า มีห้าบาทเล่นจักบาทหนึ่งก็ได้จ้า ก็ประมาณนั้นเนาะพอได้เสี่ยงค่ะ เพราะว่าเงินเทวดาเด้พี่น้องเงินถึกเลขนี่เงินเทวดาเด้จ้า แต่ก็อย่าลืมสะสมแต้มบุญนำเด้อพี่น้อง ทำบุญสะสมไว้ค่ะ เอาพี่น้องนี่ล่ะตามนี้จ้าแคปหน้าจอค่ะ กะขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะทั้งเจ๊หนองคายเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้ปับจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี แฟนช่องเนาะย่านซื้อบ่ได้เพิ่นก็ลอยปล่อยตัวเลขมาแต่เพิ่นก็ยังย้ำคือเก่าว่าเป็นเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อสาบานาว่าซั่น บอกให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาดีๆจ้ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะค่ะสาบานากะบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คุณเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คุณ เงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กิ่งๆเป็นกำลังใจน้ำจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ